สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากช่อง SHINOHAWA Channel เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าโรงงานภายใต้แบรนด์ SHINOHAWA และซานสินค้าของเรามาจากประเทศไต้หวัน วันนี้จะมาสาธิตการต่อ timer รุ่น TH192 ยี่ห้อ SHINOHAWA นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำประโยชน์ของ timer ดิจิตอลตัวนี้ก่อนนะครับ ประโยชน์ของ timer ตัวนี้ก็คือ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดให้ระบบไฟฟ้า ได้ เราต้องการให้ทำงานกี่โมง และหยุดการทำงานในเวลากี่โมง ตัวนี้สามารถ ทำได้ ตัวนี้จะมีโปรแกรมให้เลือกถึง 16 โปรแกรม เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ วิธีการต่อและปุ่มโปรแกรมต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็จะมาแนะนำปุ่มต่างๆ ที่อยู่ ด้านหน้าของ timer ตัวนี้นะครับ เปิดฝาตัวนี้ออกมานะฮะก็จะเห็นปุ่มต่างๆ จะอยู่ด้านนี้ ปุ่มแรกนะฮะเป็นปุ่มตัว P ตัว P นี่ก็คือเป็นปุ่มโปรแกรมเลือกโปรแกรม ต่อไปจะเป็นปุ่ม D ปุ่ม D คือเลือกวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ต่อไปเป็นปุ่ม H ปุ่ม H นี่ก็คือเป็นปุ่มชั่วโมง ต่อไปเป็นปุ่ม M ปุ่ม M คือปุ่มนาที แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปนาฬิกา รูปนาฬิกานี่ก็จะใช้คู่กับ ปุ่มตัว D ตัว H ตัว M เพื่อตั้งวันที่และชั่วโมงนาที ต่อไปเป็นปุ่ม manual ปุ่ม manual นี่คือจะตั้งไว้ เป็น ให้เปิดตลอด ให้ปิดตลอด หรือให้ทำงานตามโปรแกรมก็จะใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านหน้าทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้ ขั้วสองขั้วนี้ด้านบนนี้จะเป็นไฟเข้านะฮะ เป็นเลข 1 กับเลข 2 ส่วนคู่ 3 ขั้วด้านล่างนี้จะเป็น NO และ NC เลข 3 กับเลข 4 จะเป็น NC นะฮะ เลข 4 กับเลข 5 จะเป็น NO ครับต่อไปจะเป็นวิธีการต่อสายไฟเข้าตัว timer ดิจิตอลนะครับ หมายเลข 1 จะเป็นลาย ด้านบนนะครับ หมายเลข 2 จะเป็น neutral ต่อมาเป็นด้านล่าง ด้านล่างหมายเลข 4 จะเป็น common หมายเลข 3 จะเป็น NC หน้า contact NC หมายเลข 5 หน้า contact จะเป็น NO ครับ ต่อไปก็ จะทำการต่อให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ต่อสายวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตั้งโปรแกรมของ Timer Digital ครับผม ครับต่อไปจะเป็นวิธีการ ตั้งวันและเวลาก่อนนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มนาฬิกานะครับ กดปุ่มนาฬิกา แล้วก็เลือกวันตัว D นี่นะฮะ วันจะค่อยๆเลื่อนไป เราก็เลือกวันที่ต้องการเวลาปัจจุบันนะฮะ อย่างวันนี้เป็นวันอังคาร ก็หยุดต่อไปก็ตั้งชั่วโมงเวลา ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง40 กดตัวนาฬิกาแล้วก็ตัวปุ่ม H H นี่คือชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ 24 ชั่วโมง 13 นาฬิกาก็คือบ่ายโมง กดไปที่เลข 13 นี่จะเป็นบ่ายโมง 40 นาทีก็กดรูปนาฬิกากับรูปตัว M นะฮะเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปถึงเลข 40 โอเคอันนี้คือเวลาและวันปัจจุบัน นะครับ จะเป็นวิธีการตั้งโปรแกรม ให้ timer ตัวนี้ทำงานนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตัว P นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีสิ จะขึ้น P โปรแกรมที่ 1 on โปรแกรมนี้จะเป็น ตัวสั่งให้ทำงาน เลือกวันก่อนว่าจะให้ ทำงานวันไหน ทุกวันหรือว่าวันจันทร์วันอังคารกดไปเรื่อยๆมันจะมี บอกว่าจะให้ทำงานวันไหน แล้วก็กดเวลา ให้ timer ทำงานเวลากี่โมงกี่นาทีกด ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม ให้มัน off ก็กด ให้เป็น P1 off แล้วก็เลือกวันเวลาเหมือนเดิม ว่าจะให้ off การทำงานตอนไหน ต่อไปจะเป็น P off ให้หยุดการทำงาน กดไปที่ 1 off แล้วก็ตั้ง วันแล้วก็เวลาเพื่อที่จะหยุดการทำงานของ timer ตัวนี้ ต่อไป ต้องกดให้เป็นคำว่า Auto Off โดยการกดปุ่ม manual เลือกนะฮะถ้ากดปุ่มให้มันอยู่จังหวะนี้ถึงจะ timer ถึงจะทำงาน เป็น Auto Off นะครับ เลือกอันนี้เป็น On ถ้าเป็น On ก็จะทำงานตลอด ถ้าเป็น Auto On ก็จะทำงานตลอดต้องให้เป็น Auto Off แบบนี้นะครับถึงจะใช้งานได้ อันนี้เราตั้งโปรแกรมปิดเปิดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้บ่ายโมง 45เราจะ ให้ timer ตัวนี้ทำงานที่บ่ายโมง 47และให้ off ที่บ่ายโมง 48อย่าลืมนะให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เป็น auto off ครับตอนนี้เหลืออีก10วินาทีนะครับ ตำแหน่งไฟจากตัว NC จะเปลี่ยนมาที่ NO นะครับ อันนี้คือเปิดการทำงาน โอเคตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นหน้า contact ที่ NO แล้วนะครับและตั้งไว้อีก1นาที จะปิดการทำงานตำแหน่งจะมาอยู่ที่หน้า contact NC นะครับรอสักครู่ ครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ10วินาทีนะครับตำแหน่งจะกลับมาที่ตำแหน่ง NC คือปิดการทำงานของ timer ตัวนี้ ครับกลับมาที่ตำแหน่ง NC แล้วนะครับ ครับ timer ดิจิตอลตัวนี้สามารถทำงานได้ถึง16โปรแกรมถ้า เราจะให้ timer ตัวนี้ทำงานได้หลายช่วงเวลาก็สามารถทำได้นะครับจะมีโปรแกรม1ถึงโปรแกรมที่16วิธีการตั้งเวลาก็เหมือนขั้นตอนแรกที่แนะนำไป ก็ให้ทำแบบนั้น ใช้1โปรแกรม2โปรแกรมก็เลือกโปรแกรมตามในนี้นะครับ ครับ timer ดิจิตอลในรุ่นนี้ของเราก็จะมี2ยี่ห้อนะครับ2แบรนด์ แบรนด์ SHINOHAWA ก็จะนำเข้าจากประเทศไต้หวัน ของแบรนด์ซานนี่จะเป็น สินค้าที่นำเข้าจากจีนแต่การทำงานเหมือนกันการตั้งโปรแกรมเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เลือก ใช้ได้ทั้ง2ยี่ห้อ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการต่อวงจรแล้วก็การตั้งโปรแกรมของ timerdigital รุ่น TH192 นะครับ ก็หวังว่าผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากการใช้ timerdigital ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในโอกาสต่อไปเราจะนำสินค้าใหม่มาลงอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ